สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะในมือของผมนะครับผมป๊อปปี้แป๊บนะครับผมได้มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับผมนะวาระต่างๆมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆนะครับผมนะยังไงครับไปรับชมในคลิปกันได้เลยไปกัน มาแล้วครับผมนะติดตามมีดกันครับอยู่กับผมป๊อปปี้แป๊บนะครับผมนะมาเริ่มจากเล่มแรกกันเลยนะครับผมนะ เป็นมีดนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมปีหกสามนะครับผมนะรุ่นนะครับสร้างโบสถ์วัดห่างน้ำนะครับนี่นะครับ ให้ดูความสวยกันนะครับผมนี่นะครับ ลายอักขระนะครับผมนะมียันตีนักสิงเหนะครับผมนะยันคูหลายอย่างนะครับผม แล้วก็ยันพุทธซ้อนนะครับผมนะยันประจำตัวหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมนะเล่มนี้นะครับผมนะเปิดแบ่งอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เล่มต่อไปนะครับทีเด็ดอีกเล่มหนึ่งนะครับผมนะ เป็นมีดอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับร้อยปีนะครับผมนะ หรือวาระวันเกิดนะครับผมปีหกสี่นะครับจัดสร้างทั้งหมด ห้าพัน เล่มนะครับเล่มนี้นะครับผมนะพี่ๆผมเอามาเปิดแบ่งพารานะครับผมนะ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับให้ดูความสวยใบมีดนะครับผมนะให้ดูโค้ดนะครับ นี่ให้ดูอีกเล่มหนึ่งนะครับผมนะ ความสวยงามของใบมีดนะครับ นี่ครับผมนะ มาเล่มต่อไปครับต่อไปนะครับผมนะเล่มถัดไป เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับผมนะออกวัดวาระปกตินะครับปีหกสี่นะครับ สวยงามนะครับผมนะด้านหลังนะครับผมต่อคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เป็นไงครับหน้าเกี้ยวหลวงพ่อพัฒน์สวยงามนะครับ ส่วนด้านปลายมีดนะครับผมนะต่อโค้ดพัดหนึ่งร้อยนะครับผมพัดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เล่มนี้นะครับผมนะป๊อปปี้แป๊บนะครับผมนะเปิดแบ่งพี่ๆในพารานะครับผมนะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พร้อมจัดส่งให้นะครับผม มาดูทีเด็ดอีกหนึ่งเล่มนะครับผมนะอีกหนึ่งเล่มนะครับ เป็นมีดกฐินปีหกสี่นะครับผมนะ ด้านหลังเป็นนะครับผมนี่ลายจักไอ้จักนาลายนะครับผมนะกระบองท้าวเวสสุวรรณ ด้านหน้านี่ครับผมนะยันคูนะครับผมนะยันนะครับผมนะซ่อนหัวนะครับรุ่นปราบมารนะครับผม ตอกพิเศษครับเลขสามนะครับเลขสามนะครับ นี่ตอกพิเศษด้านหลังตอกกฐินหกสี่นะครับผมนะให้รับชม สวยความใบมีดนะครับเลขสามนะครับผมนะ ต่อไปก็เป็นเลขสองนะครับเล่มนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ตอกกฐินนะครับผมนะตรงปลายมีดนะครับกฐินหกสี่ ตอกพิเศษนะครับเลขสอง ส่วนเล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมนะเล่มนี้มีเจ้าของนะครับเลขสี่นะครับผมนะพิเศษนะครับผมนะ รุ่นปราบมารนะครับสวยงามนะครับผมนะ แบ่งปันไปเก็บสะสมใช้งานพุทธคุณกันได้เลยนะครับผมนะมีดหมอรับประกันแท้ทุกเล่มนะครับผมนะ ยังไงนะครับผมนะน้องป๊อปแป๊บนะครับผมมาเผยแพร่บารมีหลวงปู่แค่นี้นะครับผมนะแบ่งปันแค่นี้นะครับผม ยังไงขอบพระคุณมากนะครับผมพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงป๊อปปี้แป๊บนะครับขอให้พี่ๆนะครับผมนะโชคดีนะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๊อปปี้แป๊บด้วยนะครับผมนะยังไงวันนี้นะครับผมสวัสดีนะครับผม บ๊ายบายครับผม